นี่ครับเราอยู่ที่ Clark Mountain Beach Camp นะครับวัดแก่งกระจานนะครับวันนี้เรามา service รถลูกค้านะครับ ที่ซื้อรถกับเราไปนะครับ ที่นี่เป็นสนามเช่านะครับ
เอากลวยมาก่อนกลวยแดงอยู่ไหนวะ
กลวยเสร็จไปนั่นละกลวยนะครับกลวยละนี่เรามา
มันใช้กลวยนี่อยู่
service รถลูกค้าด้วยแล้วเรามาเยี่ยมเยียนลูกค้านะครับเป็นการ service ของทางร้านเรานะครับซื้อรถกับเราไม่ต้องห่วงครับถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็ไป service ให้ได้ครับถ้าไม่ไกลนะครับ เราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครับ
เออบล็อกผมไปไหนแล้วครับ
อยู่นี่จ้ะ
เอาบล็อก
นี่ธรรมชาติสุดๆดูดิ มีที่ไหนนะเธอดูดิ กูว่าเละเหมือนเดิมอ่ะดูทรงละ รอดไหมเนี่ยมันต้องรอดดิใช่ไหม
อืม
มือเราจะไม่รอดเฮ้ยแต่มันเอียงว่ะ
ใช่พี่ เออ
ก็มาดิครับนี่เป็นไงล่ะเห็นไหม เอาสุดท้ายเลอะเหมือนเดิมเอาไปกันใหญ่เลยทีนี้โอ้ยมือกูไม่ไหวแล้วไปเถอะ
<laughs> เอากอแกกอยู่นะ
ของแกอยู่นี่
อ่ะพี่ส่งมาทางนี้ผม
เอาส่งไม่ทันแล้วเรียบร้อยแล้วเละไปแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยเลย
ปล่อยละ ปล่อยไปละ สรุปปล่อย
น้ำแตกแล้ว
น้ำแตกแล้วไม่ทันละ อันนี้ก็ service แบบบ้านๆทำมีทำเกิดอะว่างั้นเถอะ ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ถ่ายนะครับน้ำมันเครื่อง
ทำไมตัวนี้ถอดยากจังวะ
ที่ใช้นะครับก็ใช้แค่ 0.8 ลิตรนะครับเพื่อนๆตัวนี้เจ้า Hornet 225 เรานะครับ SAE 40 ก็คือน้ำมันเครื่องออโต้ทั่วๆไปนะครับเอามาใช้ได้เลยนะครับหาซื้อได้ตามร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับอยู่ในปงในป่าเราก็ไปหาซื้อกันมาได้ครับไม่ยากครับ นะครับอันนี้เราก็ไปหาได้มาเจ้าเป็นเจ้าของ บางจากนะครับ ก็โอเคนะ 0.8 ลิตร SAE 40 โอเครู้เรื่องอยู่ แจ๋ว หมอยัง
มาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยคนนี้เขาไม่เปื้อนเลยครับ
นี่เขาไม่เปื้อนเลยเขามืออาชีพอ่ะ
ผมโอ้โห
เราทำไงมือเปื้อนเนี่ยรถเปื้อนเนี่ย
แต่เขาไม่รู้ไง
บ้าบอ
ถ้ามือไม่เปื้อนเขาไม่รู้ว่าเราทำ
เออ เราถ่ายจริงหรือเปล่า
งั้นให้เขาถ่ายไปเลยคนเดียวทั้งนั้นผมไม่ถ่ายละ
<laughs>
ไปนั่งกินกาแฟดีกว่าอากาศดีขนาดนี้ โอ้โห
โอเค
ระดับตำนาน
น่าจะหมดแล้ว
ต้องเอียงมาผม อากาศดีเนาะที่นี่นะนี่ขนาดแบบหน้าร้อนนะเนี่ย อากาศดีมาก
อากาศไม่ร้อนเลย
แต่ไม่มีลมนะแต่ก็ถือว่าไม่ร้อนอ่ะ โอเค ร้านลูกพี่ผมมาขาย นี่เห็นไหมเดี๋ยวจะหาน็อตทองแดงทองแดงไม่เจอนะ
หายแล้ว
นี่ไงเห็นไหม
หายแล้วลูกพี่
ไม่ได้หายรวมอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม
อ๋อ
ผมบอกแล้วไงให้ดูกันดีๆเห็นไหม นี่ใบตองธรรมชาติเช็ดซะนี่เห็นไหม ธรรมชาติสุดๆนะครับมันก็จะมีด้านคมกับด้านมนด้านคมดูด้านนี้ ใส่เข้าไป โอเค ครั้งต่อไปก็800โล900โลก็ได้ครับสัก800-900โลกำลังดีเพราะ ATV มันไม่ใช้ความเร็วสูงมันใช้รอบจัด โอเคใส่ไปอีกหนึ่ง ไป อันต่อไป
ขับจนลืมเลยครับ
คันนู้นใส่ยังพี่
เขาแผนกถอดแล้วแผนกใส่หมดแล้วยังไม่ได้ขัน
ยังไม่ได้ขันนะ
อันนี้ ขอตะแคงนิดนึงเถอะ พอแล้วกูหมดแล้ว ไม่ตะแคงแล้ว ใส่เถอะ หลังจะปวด แล้วยังไหลอยู่เลยว่ะ มาขอตะแคงนิดไหลโจ๊กเลย เดี๋ยวน้ำมาฉีดๆหน่อยก็ได้อยู่ ทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ทำกลางป่า
พี่ขันน็อตเข้าไปแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้ขันแน่นเนาะ
ยังไม่ได้ขันยังไม่ได้ขัน เบียร์ไล่ไขเลย
อ๋อแต่ก็ใส่น้ำมันได้ใช่ไหม
ไล่ไขก่อน ไล่ไขก่อนดีกว่าไปฟุก ไปไขก่อน เครื่องมือเด้อ